สวัสดีพี่ๆค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่ 20 ด้วยนะคะ หนูชื่อนางสาวธันวรัตน์วงหาร ชื่อเล่นชื่อน้องแก้วใส กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนปากคาดพิทยาคม แผนการเรียนวิทย์คณิต อายุ 16 ปีค่ะ พวกพี่ๆ พร้อมที่จะไปทำความรู้จักกับตัวหนูหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตัวของหนูนะคะ หนูเป็นคนยิ้มง่ายใจกว้าง แล้วก็ร่าเริงค่ะ เอาใจใส่คนรอบข้าง ใครที่อยู่รอบๆข้างหรือคนรอบข้างนะคะ ไม่มีวันเหงาแน่นอนเลยค่ะ แล้วหนูชอบทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในโรงเรียนหรือจะเป็นกิจกรรมนอกโรงเรียนด้วยค่ะ ส่วนตัวนะคะแตกต่างค่ะ ครูในอดีตนะคะ สอนในตำรา และก็ยังไม่มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเรียนการสอนค่ะ การสืบค้นหาข้อมูลก็จะสืบค้นในห้องสมุดค่ะ แล้วครูในอดีตนะคะ มีความเคร่งครัดกับนักเรียนมากเกินไปด้วยค่ะ ครูในศตวรรษที่ 21 นะคะ มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเรียนการสอน เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยค่ะ และครูกับนักเรียนมีการแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกัน และครูมีความเป็นกันเองกับนักเรียนค่ะทำให้นักเรียนกล้าที่จะถามครูในสิ่งที่ไม่เข้าใจค่ะ แล้วครูไม่กดดันนักเรียนมากเกินไปค่ะ หนูจะเอาเอกลักษณ์ของหนูนะคะ ไปประยุกต์ใช้กับการสอนโดยการที่หนูจะเป็นกันเองกับนักเรียน เพื่อที่จะให้นักเรียนกล้าที่จะถามหนูค่ะ หนูจะเอาใจใส่นักเรียน และมีการแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันของนักเรียนค่ะ แล้วก็จะพาทำกิจกรรมที่มีประโยชน์กับนักเรียน ระหว่างเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนไม่เคร่งเครียดเกินไป และผ่อนคลายค่ะ ซึ่งแต่ละชนเผ่านะคะ มีการใช้ชีวิต มีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันออกไป มีความชอบ ความไม่ชอบ ความถนัดที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันออกไปนะคะ หนูก็จะไปศึกษาว่านักเรียนของหนูนะคะ ชอบหรือถนัดด้านอะไร และหนูก็จะแลกเปลี่ยนความคิดกับนักเรียน เพื่อที่จะได้นำมาปรับใช้ในการเรียนการสอนค่ะ
ในปีนี้นะคะ หนูก็หวังว่าจะมีรายชื่อหนูติดอยู่ในใบประกาศค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่ 20 ด้วยนะคะ ได้โปรดพี่ๆรับไว้พิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ